การลงพื้นที่ของหน่วยพอสวกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดแพร่ค่ะได้นำหน่วยแพทย์พอสวลงพื้นที่ให้บริการด้านการแพทย์เชิงรุก ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองม่วงไข่ค่ะ ที่วัดทุ่งแค้วหมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งแค้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะ พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นำหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน นำหน่วยงานภาครัฐ 60 หน่วยงานค่ะ ลงพื้นที่ให้บริการแก่ประชาชน และมอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุจำนวน 50 ชุด มอบถุงยังชีพจำนวน 20 ถุง มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นักเรียนจำนวน 10 ชุด มอบทุนการศึกษาจำนวน 10 ทุน มอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 4 ทุน และมอบพันธุ์ปลากินพืชจำนวน 30,000 ตัวค่ะ
นอกจากนี้ในงานค่ะยังมีการแจกพันธุ์กล้าไม้ การจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด การให้บริการตัดผม การสาธิตการฝึกอาชีพ การแนะแนวอาชีพ การให้บริการให้ความรู้ด้านกฎหมายต่างๆ การจัดนิทรรศการ การซ่อมเครื่องมือการเกษตร การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตร พร้อมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อน เรื่องการขุดลอกคลอง ปัญหาการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง ปัญหาซ่อมรอยต่อคอสะพานชำรุด และการกำจัดผักตบชวาหนองใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับจังหวัดแพร่นะคะ ได้รับพระราชทานพระอนุญาตให้เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 56 เริ่มดำเนินงานหน่วยแพทย์พอสวตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 ค่ะ เพื่อช่วยเหลือป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นห่างไกล โดยมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่ดีค่ะ